เด่นไปก่อน
อ่า
สี่ล้านเปอร์เซ็นต์
วิ่งบนล่างก็ได้
ครับบนล่างก็ได้แล้วผมประกอบคู่ให้นะครับ
อ่า อ่า วันนี้ประกบคู่ให้จับคู่ชกจับก็
สี่ครับ
สามสิบธันวาคมนี้ แนวทางช่างตูนหวยออกปุ๊บคำนวณปั๊บเป็นยังไงงวดนี้
ครับ เอาเอาตัวเด่นไปก่อน
อ่า
สี่ล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้นะครับ
ไหนอ่ะโอ้โห ตอนนี้ให้ดูที่แหวนก่อนนะฮะ
เหมือนเสือ
แหวนหมานแหวนเฮง
มังกรกับเสือคู่กัน
มังกรกับเสือคู่กันโชคลาภมันมัน
นะครับแล้วก็มีโซ่โซ่โซ่ทองคล้อง
หมุนหมุนกันใช่ไหม
โอ้
ใจ
ไม่ธรรมดา อันนี้เป็น
แต่ยังไม่มีคนคู่ครองของใจ
แต่ยังไม่มีคู่ครองนะยังโสด
เอา ครับเยอะ
อ่าวันนี้คำนวณสดๆ แต่ไม่ให้เห็นสูตรนะ
ไม่เห็นสูตรครับ
อ่า ให้เห็นสูตรไม่ได้
เห็นสูตรไม่ได้ครับเพราะนี่สูตรเราแกะมาโดยเฉพาะ
อ่า ครับ
สี่
เอาทุกคนพิมพ์มาเลขสี่ อ่ะสี่กับห้า
ครับ
สี่กับห้านี่ไปวิ่งใช่ไหม
ไปวิ่งครับ
เอาไปวิ่งบนล่างก็ได้
ครับบนล่างก็ได้แล้วผมประกอบคู่ให้นะครับ
อ่า อ่า วันนี้ประกบคู่ให้จับคู่ชกจับคู่ชน
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่สอง
สี่สอง
สี่ห้า
อ่ะ สี่ห้า
สี่ห้า
อืม สี่ห้า
ครับถ้าเราจะวนเป็นสามตัวก็เป็นศูนย์สองสี่ห้าจับวินเลยครับ
อืม อ่ะ ศูนย์สองสี่ห้า ไปจับวินเอา
ใช่ครับ
อื
ลุงเขียนงวดหน่อย
ม อ่ะ งวดวันที่สามสิบ
อ่าวันที่สามสิบ
สามสิบนะ เป็นของขวัญปีใหม่จากช่างตูนเนาะ
ธันวาคมใช่ครับ
อืม ชอบก็ตามนะ ไม่ชอบผ่านเนาะ
ครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ
ผิดถูกอย่าดราม่าอย่าว่ากันเนาะ
ครับวงไว้
อาจจะถูกแล้วอาจจะเอาเน้นเลยเหรอ สี่ห้า เน้น สี่สอง โอ้โห สี่ศูนย์นี่ตัวกันเนาะ
ใช่ครับ
อืม หนักๆที่ สี่สอง หนักๆที่ สี่ห้า
แต่ระวังเบิ้ล
โอ้
ระวังเบิ้ลอย่างเดียวคือนี่นี่นี่
สองสี่สอง
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ระวังเบิ้ลนะครับอาจจะแทรกมาได้
อ่ะ สองสอง
ครับ
อืม น่าสนใจ น่าสนใจ
วันนี้วันที่สิบหก
อ่ะสิบหก
ตอนประมาณ
สี่ทุ่มกว่าๆ
สี่ทุ่มกว่าๆ
สดสด
ครับสด
นะเอาเป็นแนวคิด เอาเป็นแนวทางนะฮะ
ๆครับ
ทำมือสิ
สี่
อ่ะ สี่
ลืมแขกโต๊ะสี่หรือยังคนดีชื่อเก
โต๊ะสี่ แล้ว อ๋อ คนดีชื่อเกอ๋อ โต๊ะสี่
ใช่ครับ
อืม
สี่ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เอาประกบไปให้เลยครับ
อืม
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่สอง
สี่สอง
สี่ห้าครับผม
สี่ห้า อืม
แล้วค่อยว่ากันไปในอีกสูตรอาจารย์ปู่ว่าจะมีตัวไหนเข้ามาเสริม
อืม รอสามตัวตรง
แต่สี่ล้านเปอร์เซ็นต์
วันนี้วันที่
อืม
วันนี้วันที่สิบหกธันวาคมครับ
เวลาเท่าไหร่คะ
เวลาประมาณ
ตอนนี้
สี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละครับ
อืมอืม สดสด
สดๆเลยครับสี่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม ตามกันนะฮะ
ตามไปดูนะครับว่าจะมีสี่ตามที่ผมว่าไว้ไหมเพราะงวดที่แล้วผมให้ห้าเจ็ดแปด
อืม อืม
ต้องมีมาแน่นอนในโค้งสุดท้ายห้าเจ็ดแปดเข้าไปดูได้นะครับในโค้งสุดท้ายห้าเจ็ดแปดเลขเด่นวิ่งวนวิ่งล่าง
อืม งวดนี้ย้ำ
อ้าว สามตัวขอสามตัว
ขอสามตัวตอนนี้เป็น อืมมันก็ยังไม่ได้คิดมากนะครับ คือคำนวณคร่าวๆมันมีมีสี่กับสองเด่น
อืม สี่กับสองเด่น
ครับสี่กับห้าเด่น
สี่กับห้าเด่น
แล้วก็สี่สองสี่ศูนย์สี่ห้าอาจจะเป็นจับวินเลยครับ
แสดงว่ามีสี่สองศูนย์ห้า
ใช่ศูนย์สี่ห้าสอง
อืม
ศูนย์สี่ห้าสอง
ศูนย์สี่ห้าสอง
ครับ
อืม เอ๊ะ แสดงว่าเลขซองจะแพ้นะนี่ ซองให้เด่นแปดงวดนี้ซองให้เด่นแปดงวดนี้
ไม่ ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ อันนั้นไม่รู้ครับ
อืมหรือเอาแปดสี่สี่แปดได้ไหม
ครับอันนี้คือ ก็จับมาใส่ได้นะครับ
อืม แล้วแต่นะฮะ
ครับ
นี่เราต้องรอลุ้นความฝันของคุณด้วยนะ
ต้องรอลุ้นว่างวดนี้จะฝันยังไง
อ่าครับ รอรู้เลยฝันได้
งวดที่แล้วฝันแม่นนะ
ครับ
ถือว่าใช้ได้
ตัดซื้อก็นี่นะครับลอตเตอรี่เต็มกระเป๋าเลย
อืม อ่ะ โอเค ขอบคุณช่างตูนนะวันนี้
<laughs> ครับ
หวยออกปุ๊บ
ครับ
เคาะเคาะ เคาะ เคาะ ได้เลขแล้ว ป๊อก ป๊อก ป๊อกปังปัง
ครับ
ปัง
ครับ
นะอ่ะ ตามกันต่อไปครับ
ครับ ผม
เป็นยังไงนะช่างตูน
ก็ก่อนหวยจะออกงวดนี้เนาะผมภาวนาว่าปู่ปู่ศรีสุโธเนาะ
ครับ อืม
เนี่ยผมชอบคือเราไม่รู้ว่ายังไงแต่ผมชอบสีแบบนี้
สีทอง
สีทองสีเงินเผือกเนี่ย ถ้ามีวาสนางวดนี้ ขอให้หวยออกมาตรงๆอย่างที่ช่างตูนคำนวณ แล้วออกมาตรงๆจริงๆถ้ามีวาสนาก็อยากจะสร้างเป็นแบบนี้องค์องค์ใหญ่ไว้เนาะอาจจะเป็นที่ที่ของผมก็เป็นไปได้ ถ้ามีบุญวาสนาเนาะ
ครับ
ครับ เนี่ย แล้วก็ออกมาจริงๆครับ วันนี้ก็ให้
แล้วได้มาจากไหนอ่ะอันนี้
อันนี้ได้มาจากปู่แก้ว
อ๋อ ได้มาจากปู่แก้วมงคล
ได้มาจากวัดปู่แก้วครับ
อืม
ได้มาจากวัดปู่แก้ว ได้มาจากปู่แก้วตอนที่เราไปฉลองโบสถ์ครับ
อืม
แล้วรู้สึกผูกพันเก็บไว้ แล้ววันนี้ก่อนหวยจะออกก็เลย
อธิษฐาน
อธิษฐานว่าขอให้หวยออกมาทั้ง
ครับ
ห้าทั้งแปดทั้งเจ็ด
อืม
ครับก็ออกมาจริงๆแล้วก็มีโชคมีลาภทุกอย่างเราต้องศรัทธา
มาจริง
ได้ไม่ได้ผมก็ศรัทธาครับเนี่ยก็ออกมาจริงๆครับ ไม่รู้จะมีบุญวาสนาได้ทำไหม
อืม
เนาะ
เดี๋ยวช่วยกันสร้างช่วยกันทำ
นะครับเป็นไปได้เนาะ
ครับ
ครับผม
เขาเรียกปู่ศรีสุโธใช่ไหม
ใช่ครับ
อื
เนี่ยครับ
ม
สวยด้วยครับ
สวยนะพระองค์สีทองเนาะ
ทรง สีทองกับสีสีบอลเงิน แล้วตาแดงอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็ถ้าสร้างก็สร้างตามแบบนี้เลยเนาะ
แบบนี้เลยครับที่เราผมอธิษฐานไว้เลย
อืม
ถ้ามีวาสนาอยากจะทำ
ครับ เดี๋ยวเอฟซีแฟนคลับก็ได้ร่วมได้สร้างได้ทำนั่นแหละเนาะ
แต่ทุกท่าน ครับอาจจะได้มากราบไหว้
ต่อยอดบุญ
องค์ปู่เราตรงนี้
ครับ
เนาะอยู่ที่อาจจะเป็นที่ครั้งแรกในสุรินทร์
อืม
ก็เป็นไปได้
ครับ
มีบ่อน้ำรอแล้ว
อืม บ่อน้ำมีแล้ว
<laughs> มีบ่อน้ำมีแล้ว
ครับ
ครับ
ก็เป็นที่ดินที่ผมให้ในราคาย่อมเยา
ครับ
ถูกมากๆ
ใช่ครับ
อืมให้ตูนได้มีที่อยู่มีที่พัก
เนี่ย ครับ
เนาะ ขายให้ถูกมากๆ
ครับ
นะ แล้วก็มีโชคมีลาภก็
เหมือนให้ฟรีครับ
เหมือนได้ฟรีอ่ะเออ
<laughs> เหมือนให้ฟรี พี่เขาสงสารกันตูด
เออ ครับอ่ะสาธุ
ครับ
สาธุปู่ศรีสุโธให้โชคนะครับ
ครับ ครับ
นี้เจ้าภาพถวายน้ำดื่มน้ำปานะ คุณไพฑูรย์พลาผล ช่างตวนและ เอฟ ซี คุณอาภานันท์ปปูศักดิ์คุณเพ็ญศรีสิงห์สวัสดิ์และคุณชนทิพาชนชนจิดา ชานนทิวัฒน์และบุตรธิดา คุณสุมนรัตน์โคตา และคณะสายบุญ SURINTV ทุกท่านที่ได้มาและทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ขออนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพน้ำปานะที่ถวายพระปฏิบัติในวันนี้ช่วงภาคบ่ายนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านที่มีจะมีจิตศรัทธาได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ถวายน้ำปานะกับพระที่มาประพฤติปฏิบัติในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลกับทุกคนทุกท่านที่มีจิตศรัทธาร่วมน้อมถวายมาในวันนี้ขอบุญกุศลเกิดขึ้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งไปปรารถนาสิ่งใดขอความสำเร็จเหล่านั้นจงบังเกิดกับท่านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญอภิวาทนสิริจังพุทธาปจายโนจตาโลธัมมาวัฏันติอายุวัโนสุขังพลัง
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง หลัง
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุ
ปุรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตัง
นติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ทินังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ครัง เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา ถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรน